สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ The Cielo Haus สีคิ้วเขาใหญ่ค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นโครงการทาวน์โฮมอิสระสไตล์นอร์ดิกที่เน้นบรรยากาศที่อบอุ่นและน่าอยู่ ด้วยการสร้างโทนสีที่อุ่น และวัสดุที่เป็นธรรมชาติ ช่วยสร้างความผ่อนคลายและสบายตา พร้อมทั้งวิวขุนเขาที่โอบล้อมตลอดทั้งแนวค่ะ ส่วนโครงสร้างตัวบ้านจะแยกกันอย่างชัดเจน มีส่วนที่เชื่อมต่อกันในส่วนของกำแพงเท่านั้น เพื่อเน้นความเป็นส่วนตัวของผู้พักอาศัยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรเลยค่ะจำนวน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ บ้านหลังนี้นะคะจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ เก้า เมตรเลยค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะพาไปชมด้านในกันเลยนะคะ ซึ่งในโซนนี้ค่ะก็จะเป็นที่จอดรถค่ะ วัสดุที่ใช้นะคะจะเป็นสแตมป์คอนกรีต สามารถจอดรถได้ทั้งหมด สอง คันค่ะ และในส่วนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของถังขยะฝังกำแพงค่ะ ซึ่งข้อดีของเขานะคะก็จะประหยัดพื้นที่ดูแลรักษาทำความสะอาดง่าย ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ แล้วก็จะทำให้บริเวณบ้านโซนนี้ค่ะมีความสวยงามด้วยค่ะ เมื่อเปิดประตูเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับโซน living room ค่ะ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับโซนรับประทานอาหาร ในส่วนนี้ค่ะ คุณลูกค้าสามารถกั้นเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้เลยนะคะ ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยในโซนชั้นหนึ่งเนี่ยค่ะ จะมีขนาดกว้างมากถึง สี่สิบสาม ตารางเมตรเลยค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะ ที่เอาไว้อำนวยความสะดวกแก่ผู้พักอาศัยผู้มาเยือน รวมถึงผู้สูงอายุที่ไม่ได้สะดวกขึ้นลงบันไดบ่อยๆด้วยค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นส่วนต่อเติมของหลังบ้านค่ะ ซึ่งทางโครงการนะคะ ก็จะลงเป็นเสาเข็มแล้วก็พื้นคอนกรีตเสริมเหล็กเอาไว้ให้ อย่างเช่นบ้านหลังนี้ค่ะ ก็จะทำเป็นครัวเอาไว้ให้เผื่อลูกค้าเป็นไอเดียค่ะ จะมีเป็นโซนซิงค์ล้างจาน มีเป็น built-in สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็น hob hood sink แบบนี้เลย หากท่านใดนะคะ ที่สนใจให้ทางโครงการต่อเติมให้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ รวมถึงระบบน้ำและระบบไฟด้วยค่ะ ซึ่งทางโครงการนะคะจะใช้เป็นวัสดุอย่างดีทุกอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นหลังคาทางด้านนี้ค่ะ ก็จะใช้เป็นซิงโคไรท์คุณสมบัติก็คือจะช่วยเพิ่มแสงธรรมชาติให้ภายในบ้าน ลดการใช้ไฟฟ้าประหยัดพลังงาน และยังช่วยป้องกันรังสี ยู วี ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดการเสื่อมสภาพของวัสดุภายในบ้านได้ดีอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันที่ชั้นสองของตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งบันไดของโครงการนี้นะคะ จะใช้เป็นบันไดไม้สักค่ะ วัสดุแข็งแรงทนทาน รองรับน้ำหนักได้ดี รวมถึงยังมีสีสันที่สวยงาม จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าบันไดอะค่ะมีความกว้างขวางให้ความรู้สึกปลอดภัยค่ะ และในโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของโถงบันไดค่ะ ซึ่งจะเป็นทางแยกระหว่างสามห้องนอนนะคะ พื้นที่ใช้นะคะก็จะเป็นพื้น เอส พี ซี Premium ค่ะ ก็จะให้เนื้อสัมผัสที่ดีเรียบเนียนแข็งแรงและทนทานต่อการขีดข่วนและความชื้นค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นไม้จริงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะพาไปชมห้องนอนแรกกันเลยนะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องนอนทางหลังบ้านนะคะ จะมีฝ้ายกระดับสูงถึง สี่จุดห้า เมตรเลยค่ะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สิบ ตารางเมตร สามารถใส่เตียง ห้า ฟุตได้แบบนี้เลยค่ะ และไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวของหน้าต่างทางด้านหลังบ้านค่ะ จะสามารถเปิดระบายอากาศและรับลมเย็นได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนที่สองกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีขนาดอยู่ที่ เก้า ตารางเมตรนะคะ จะมีหน้าต่างที่ไว้เปิดระบายอากาศได้เช่นกันค่ะ เตียงที่ทางโครงการได้จัดวางไว้นะคะ จะอยู่ที่ สาม ฟุตค่ะ ก็จะมีขนาดพื้นที่ห้องประมาณนี้เลย หากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่ได้ใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องทำงาน ห้องพักห้องโยคะได้ตามการใช้งานเลยค่ะและในสองห้องนอนที่กล่าวไปข้างต้นนี้นะคะ จะใช้เป็นห้องน้ำรวมทางด้านนี้เลยค่ะ ซึ่งห้องน้ำของทางโครงการนะคะ ก็จะเดินเป็นสายน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รวมถึงสุขภัณฑ์นะคะ จะติดตั้งให้เป็นของโมย่าค่ะ วัสดุแข็งแรงทนทานใช้งานได้แบบยาวๆเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นไฮไลท์ของตัวบ้านเลยค่ะ ก็คือห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้ค่ะจะมีขนาดที่กว้างขวางสามารถวางเตียง king size ได้เลยค่ะ และจุดเด่นของห้องนี้นะคะ ก็คือจะมีเป็นระเบียงทางฝั่งนี้เลยค่ะ สามารถมองออกไปเห็นวิวเขาเดินออกไปรับลมเย็นได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ และในส่วนของห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ แยกโซนเปียกโซนแห้ง เพิ่มความสะดวกสบายและยังดูแลรักษาง่ายอีกด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สอง หก เก้า หก เก้า หก ตอนนี้ที่โครงการมีโปรโมชั่นเปิดตัวโครงการราคาเริ่มต้นเพียง สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท แล้วพบกันนะคะ